เลยวาดรูปเอเลนสวยมาก นี่ตรงนี้จะมีเสาโทโรอิโทริอิ <laughs> เฮ้ยเราที่เปิดเลย อุ้ยเนี่ยอันนี้ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ เกตพวกยากุซ่าใช่ไหม มีไส้ อ๋อมีไส้ถั่วป่ะ
ใช่
เรามาถึงแล้วครับตึกม่วงแต่ว่าเรามาตึกใหม่นะ5ถุงเลย
6นะ1 2 3 4 5 6ถุง
Bm and Porsche
นี่เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปเที่ยวข้างนอกกันแล้วนะครับหลังจากที่ป๊าป๊ามามากลับมาจาก ตลาดปลาซึคิจิ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ
สวนอะไร
สวนสาธารณะ Ueno นะแล้วก็ไปพวกโซน
สวนสาธารณะ
Ameyoko ตึกม่วงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับผมไปกันเลย ไปวันนี้เราเอารถเข็นมาด้วย เข้าลิฟต์เลย <laughs> มาเข็นดีๆดิ
ไม่ดูขนาดรถเข็น
รถเข็นใหญ่มากครับ2ที่นั่ง twin turbo
ドアが閉まります。
ปิดเลยปิดแล้วนี่
เนี่ยเขาบอกว่าอะไร
คือถ้าเกิดเราใช้รถเข็นนะมันจะลำบากอย่างหนึ่งต้องมาคอยหาลิฟต์
連絡通路です。
อันนี้เขาบอ
แต่ถ้า
連絡
กว่าอะไร
เกิดเราไม่มีรถเข็นเราเดินขึ้นบันไดแป๊บเดียวก็ถึงชานชาลาเลยมันจะสะดวกกว่า
通路には乗り口とは違うドアが開きます。
นี่เขาบอกว่าอะไร
ตอนนี้ระวังประตูหนีบมือ ไปออกแล้ว
พี่เบียร์มาลูก
นี่เราต้องกดขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะ เนี่ยถ้ามีรถเข็นจะลำบากนิดนึง จะไม่ค่อยสะดวก เข้าไปพี่เวมเชิญเข้าไป นี่ขึ้นมาถึงชานชาลาเลย ตอนนี้เราอยู่นี่แล้วครับ Park Exit นี่ขึ้นมาถึงสวน Ueno เลย ว้าวคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดวันธรรมดานะ
นี่วันทำงานนะไม่ใช่วันหยุดนะ
<laughs> คนเยอะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเสียดายอะซากุระร่วงหมดแล้ว ไม่เห็นซากุระเลย มาเดี๋ยวเราไปหาจุดเดินเล่นกันครับ นี่ตรงนี้เป็นจุดขาย Museum Ticket แล้วก็นี่ Park Information นะครับจุด Information โหวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะถือว่าเดินได้ง่ายนะ ไม่ค่อยร้อน ไปเราเดินไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยวัดตรงในข้างในสวน Ueno กันวัดสวย นี่ตรงด้านหน้าเราเป็น Ueno zoo นะครับสวนสัตว์ Ueno แต่วันนี้เราไม่ได้เข้านะ เรามาเดินเล่นเฉยๆ สวนสัตว์เมืองไทยก็มี ไปเมืองไทยก็ได้ ดู Porsche เบลลี่นั่งสบายมากไม่ต้องเดิน ดูพวกเราต้องเดิน <laughs> นี่ต้นซากุระทั้งนั้นเลยนะ แต่ดอกไปหมดแล้วครับ กลายเป็นใบเขียวชะอุ่มเลย ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงวัดกันครับ
แล้วก็สนเนาะ ว้า
พอเช่บอกวัดสนเหรอ <laughs> นี่เราอยู่ญี่ปุ่นครับก็ต้องวัดที่ญี่ปุ่นสิ
สวัสดีแม่
นี่ตรงนี้มีเจดีย์ด้วยนะครับ นี่คล้ายๆเจดีย์แดงเลยนะ
เป็นทหาร
เจดีย์แดงชูเลโต ไปเข้าไปด้านในกันครับ เนี่ยตรงนี้เขาเหมือนมีเป็นเวทีนะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำพิธีอะไรหรือเปล่า
อันนี้ของสมัยนี้เหรอ
ไม่แน่ใจอะครับแต่ดูเก่าแก่นะ นี่แล้วเขามีให้ล้างมือล้างหน้าด้วยนะตรงเนี้ย น้ำอะครับ กินไม่ได้ครับ
ไม่เหรอ
อ๋อแต่เขาไม่มีตะบวยให้ตักนะเขาให้ใช้มือรองได้เลย ล้างมือล้างหน้าครับเวลาเข้าวัดอะ ไม่ต้องกินนะ <laughs> ไป ขอตรงนี้มีป้ายอันนี้เป็นป้ายแบบพวกคำอวยพรอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่
โอ้ยดูเขา คนนี้เก่งมากเลยวาดรูปเอเลนสวยมาก <laughs> อันนี้แหวกแนวเลยครับวาดรูปเอเลนลงไปนะ อันนี้น่ะเป็นป้ายคำอวยพรอะไรสักอย่างนี่แหละ
คนนี้ก็ว่าสวยนะ
โอ้นี่ก็มีนะ
นี่ก็สวยนะนี่ว่าน่ารัก
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องวาดรูปการ์ตูนเลยครับ พาเราไปดูวัดนี่กันสีทองอลามเลยครับ
นี่แต่อะไรนะ น้ำยังไม่มีน้ำหรอกแต่ต้องดูดิ
ไหนตรงไหน
นี่อันนี้เสาอะไรครับ Lion International เฮ้ยแต่เขารวมสัตว์เลยนะ นี่ข้างล่างสุดเป็นช้าง แล้วก็เป็นจระเข้เหรอ จระเข้แล้วก็อะไรอ่ะเหมือนมีงาเหมือนกันนะอันที่สาม น่าจะเป็นช้างนะ แล้วก็มีลิง ข้างบนน่าเป็นม้าหรือวัวแล้วครับแล้วก็นกฮูก ข้างบนสุดเป็นสิงโต ดูน้องๆไปเล่นอะไรกันแล้ว โอ้ไปวิ่งเล่นกันแล้ว วิ่งเล่นยังกับอยู่บ้านเลย ฮะ
ตัวอะไรลูก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เห็นนะ
หาอะไร
นี่อยู่ในนี้อย่าดูนะ ลองเปิดสิ
ไหน อยู่ไหนไหนนี่เหรอ
ใช่ลองเปิดดิ
ปอเช่เปิดดิ
น่ากลัวมาก
ไหนปอเช่เปิดเลย อุ้ย อุ้ยมันตายแล้วนี่มันจิ้งเหลนนี่
ใช่
มันโดนใครทำอ่ะแล้วใครเอาใบไม้มาปิดตะกี้ปอเช่เล่นกันอ่ะ
ไม่ พี่ Bm ปิดไว้ให้เอาไว้ให้เขาส่งสุคติ
โอ้ เขี่ยเขาเข้าไปข้างในหน่อยไหมเขาจะได้ไม่โดนเหยียบอีก
เขี่ยเขาข้างในดีกว่าลูกน่าจะโดนไฟเหยียบมานี่แหละลูก
เนี่ยลูกจิ้งเหลนนะ เขาตายไปแล้ว
ไป กลับบ้าน
<laughs> กลับบ้าน กลับไปขึ้นสวรรค์
โอ้ย
4
Bm หนูไล่ไม่อยู่เหรอลูก
2 8 8 10 8 9
ปิดไว้ ไปสู่สุคตินะ ดูตรงนี้ดอกไม้สวยมากเลยอะ สีขาวหมดเลย ดอกอะไรไม่รู้นะ ขาวเลย นี่ตรงนี้จะมีเสาโทโรอิโทริอิ <laughs> เสาวัดนะครับ นี่เรียงคล้ายๆที่ ไอ้นั่นเลยนะโอซาก้าครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปถ่ายรูปกันครับ ตรงนี้มุมสวย โอ้เสาโทริ เนี่ยตรงนี้เขาเหมือนเป็นวัดเล็กๆอีกวัดหนึ่งนะครับแต่ปาไม่รู้ชื่อวัดนะ นี่ตรงนี้เขาจะมีให้ไหว้เจ้าขอพรนะแล้วก็หยอดเหรียญนะครับ นี่ ทำอะไรกันครับล้างมือเหรอ นี่ทุกวัดนะทุกวัดเขาจะมีที่ล้างมือล้างหน้าก่อนนะ
ไม่เย็นอ่ะ
ล้างมือล้างหน้าล้างตาให้สะอาด
เย็นมาก
ไปขอพรไหม Porsche
ขอพรอันไหนอ๋อ
ขอพรพระไงขอพรวัด
ไหนไหน
นู่นนะครับด้านในนู่นนะ
เอา
ไปไหว้เลย
เด้
ไปเดี๋ยวเราไปเดินไปตลาดอะเมโยโกะกันดีกว่าครับ นี่เราเดินสัมผัสบรรยากาศความร่มรื่นของสวนอูเอโนะเสร็จแล้วนะ นี่มีต้น ใบเมเปิ้ลน่ะสองต้นอยู่ตรงนี้ใบแดงเลย โอ้มีตรงโน้นอีก โอ้ เนี่ยสองข้างทางเป็นต้นซากุระนะ มีต้นนี้ซากุระยังเหลืออยู่หน่อย ไปเที่ยวตลาดกันดีกว่า
ไปเลย
นี่เราออกมาถนนแล้วครับ เจอร้านปาจิโกะ ปาจิโกะแอนด์สล็อต ตู้ปาจิโกะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงครับ
ทำได้เลย
ข้ามแล้วเขียวอยู่ไปเลย เอวิ่งนี่ เอวิ่งนี่ <laughs> นี่มีรถมาริโอมาด้วย ว้าว รถมาริโอ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยเราที่ชิบูย่าจะเห็นเยอะนะ ข้ามมาแล้ว นี่ตอนนี้เราอยู่ตลาดอะเมโยโกะแล้วนะครับ นี่ทางแยกตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวเล่นตลาดกันครับดูว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง ไปคนเยอะอยู่นะเนี่ย โหนี่ที่นี่เขามีคล้ายๆเหมือนตลาดปลาซึกิจินะ เฮ้ยมีปูขาปู 1,500 นี่
นี่ละป้าร้านนี้ที่พี่จะซื้ออะเมื่อกี้
อ๋อนี่ร้านที่ขายอาหารทะเลสดนะหม่าม้าอยากซื้อกุ้งกลับไปทำใช่ไหม เขาปิดเนี่ยแล้วก็มีขายข้าวหน้าต่างๆด้วยนะร้านนี้ โอ้ดูหอยนางรมครับยองใหญ่ นี่มีกิมจิด้วย ขาหมูพะโล้ นี่มีเป็ดพะโล้ด้วยครับ เนี่ยหม่าม้าเอาหูหมูไปยำไหม
ไม่เอาอ่ะ
ขอเราไม่มีน้ำยำมาเนาะ หุยนี่ร้านผลไม้
อืม
ดอนทัดนะห้ามจับ
1,000
หุยสวยมาก
1,000
หุยดูลูกนู้นลูกเบอเริ่มเลย เนี่ยอันนี้ลูกใหญ่เบอเริ่มเลยอ่ะ ดูดิ นี่ 2,000 เยนนะ Bm ไม่จับลูกเขาไม่ให้จับนะ โอ้สวยๆทั้งนั้น หุยร้านนี้เสื้อสวยอ่ะแจ็คเก็ต นี่แจ็คเก็ตพวกยากุซ่าใช่ไหม เฮ้ยมีลายนี่ด้วย
บีเอ็ม
วันพีซ
นี่
เฮ้ยดูปลาคาร์ฟดิปลาคาร์ฟสวย โอ้ปลาคาร์ฟลายสวยเฮ้ยป๊าป๊าเห็นนู่นก็อดซิลล่า
นี่เหรอ
อ๋อนี่ก็อดซิลล่าสวยไหม Porsche สวยป่ะ
ซีร่าอะไรอ่ะ
เนี่ยก็อดซิลล่าไม่รู้ภาคไหนเนี่ยตัวไหนไม่รู้เฮ้ยอันนี้ก็เท่ครับ นี่ดูร้านนี้ ทะเลครับทะเลสดเฮ้ยมาม่ามีกุ้ง
ไม่ใช่กุ้งตัวนี้
มันไม่ใช่กุ้งใสใช่ไหม
ใช่นี่ก็กุ้งใส่
โอ้ดูปลาตัวเบอเริ่มเลยครับ มีไหมมาม่า เฮ้ยนี่ล็อบสเตอร์ป่ะเนี่ยกุ้งล็อบสเตอร์
อืม
ตัวละ 2,000 เยนเหรอ
ใช่
ว่า 2,000 เยนนี้มันไม่แพงนะใช่ไหม
ร้อย 2,000เยน ใช่
เออมันถูกนะเนี่ย นี่สบายกันอยู่2 คนเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มีร้านยาด้วยนะ มาม่าต้องซื้อยากลับไปฝากใครเปล่า
เดี๋ยวมาดู
โอ้นี่ร้านของแห้ง หมึกแห้งกุ้งแห้ง นี่ ABC Mart อ๋อร้านรองเท้า ABC Mart นะ โอ้ยนี่ทาโกยากิเจ้าดังเนี่ยคิวยาวเลย นี่ร้านขายขนมของฝากครับ ถ้าใครไม่ได้ไปตึกม่วงนะ นี่
มันจะราคาเดียวกันไหมป๊าป๊า
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยขนมของฝากเต็มเลยร้านนี้ เนี่ยจะมีข้างๆมีวัดนะ วัดสวยด้วย นี่ตรงนี้มีขายอุปกรณ์กีฬาว่ายน้ำนะ เดี๋ยวพา Bm ขึ้นไปดูแว่นตาว่ายน้ำก่อนที่ใช้อยู่นี่เขอะหมดแล้วเป็นรอยหมดเลย โอ้อย่างเยอะอะอุปกรณ์ว่ายน้ำ นี่มีอารีนามีสวานด้วยนะสปีโด โอ้นี่แว่นอารีนา ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2ครับ โอ้ นี่เกี่ยวกับว่ายน้ำดำน้ำหมดเลยนะร้านนี้ นี่ที่ Bm ใช้อยู่
ใช่เหรอ ไม่ให้อันนี้
ใช่รุ่นนี้แหละแต่ว่ามันสีไม่ใช่อันนี้
ใช่สีไม่ใช่อันนี้
สีที่พี่เบมใช้ไม่มีแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นมาชั้น3แล้วครับ ของเยอะมากเลยมีชั้น1ยันชั้น3เลย อ๋อชั้น3จะเป็นพวกอุปกรณ์นี่ จะเป็นพวกอุปกรณ์แล้วนะ อ๋อแล้วก็มีกระเป๋าเนี่ย โอ้ได้อะไรมาบ้างครับ
กางเกง
กางเกงว่ายน้ำ2ตัวเลย
ใช่
แว่นเต็มเลยครับ เดี๋ยวนี้เอาให้ Porsche ด้วยนะ Porsche เบลลี่โอเคไป นี่เราซื้อเผื่อไว้เลยนะเพราะว่าราคามันถูกครับ นี่ตรงนี้ก็มี ABC Mart อีกเจ้าหนึ่งนะ มี ABC Mart หลายสาขาเลย นี่ร้านรองเท้าผู้หญิง เฮ้ยแต่วันนี้ดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะดูโล่งๆนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวให้มามะแวะซื้อขนมอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นน่ากินก็เลยซื้อ
นี่ มันคล้ายๆขนมที่เขาทำที่เมืองไทยอัตโนมัติอย่างนั้นนะ600 เยน
อย่างนั้นแหละลูก
เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาน่ารักมากเลยนะเวลาเราซื้ออะไรเขาจะห่อแบบอย่างดีมากเลยนะ
ใช่
แล้วเราก็มาแจกเขา อ้าวทำไมสีไม่เหมือนนู้นน่ะ <laughs> อันนู้นมันออกน้ำตาลเข้มๆนะ
นี่ไง
อ๋อนี่มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ขนมที่แบบ
ขนมไต้หวันน่ะชื่ออะไรนะ
นุ่มๆอ่ะ
ขนมถ้วยฟูอ่ะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ขนมนุ่มเขาเรียกว่าอะไรแบบที่มันอย่างเงี้ย
จำไม่ได้ไม่รู้กินเถอะ
จำไม่ได้
<laughs> ไหนมากินเลย
กินไหมลูก ให้เอามา
มีไส้ไหม อ๋อมันมีไส้ถั่วป่ะ
เฮ้ยมี ใช่
เป็นไงรสชาติ
ดูหน่อย
นี่พี่ไก่ก็กินแล้วนะ
ลองชิม ไม่รู้
เอา
ก็งั้นๆอ่ะแต่มันไม่ได้นุ่มเหมือนกับขนมไต้หวันอ่ะ
หนึ่งชิ้น
ไส้อะไรอ่ะ
คล้ายๆไส้ครีมอ่ะแบบว่า
แต่ว่ามันแข็งกว่านะมันไม่เหลวอ่ะ
อ่า
ไปเราเดินทางกันต่อครับ นี่ตรงนี้มีผลไม้สวยๆอีกแล้ว ขอแวะดูหน่อยชอบสตรอเบอรี่มากเลย สวยมาก โหตรงนี้มีธงชาติไทยครับมีร้านอาหารไทยด้วย อ๋อมีคนไทยมาเปิดแล้วนี่ นี่ตรงนี้แหล่งคีบตุ๊กตาเลย มีตู้เล็กตู้ใหญ่เต็มเลยครับ นี่ดูตึกนี้ครับกาชาปองอย่างเยอะอ่ะพี่เบม เป็นแถวเลย ทั้งแถบของตึกนี้เลยนะตึกชื่ออะไรไม่รู้นะ พี่เบมอยากหยอดไม่ให้หยอด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่เป็นวัน free day ของน้องๆครับ เดี๋ยวเขาจะ หมดตูดกันก่อน กาชาปองนี้มันเป็นแบบ แหล่งละลายเงินชั้นดี เรามาถึงแล้วครับตึกม่วงแต่ว่าเรามาตึกใหม่นะเพราะว่าตึกเก่าเขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับนี่ เขาจะมีป้ายบอกด้านหน้านะ ให้เดินมาตึกด้านหลัง นี่มาถึงก็เจอคิดแคทก่อนเลยครับ คิดแคทถั่ววาซาบิ โอ้ย หมาม้าหยิบหลายตะกร้าเลย
เผื่อไว้ไง
วันนี้หมาม้าจะมาซื้ออะไรครับเนี่ย
มาม่าอยากได้ชา
ใบชา เขามาซื้อขนมกันนี่มาซื้อใบชา
อันนี้คืออะไร ช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลตข้างในเป็นไส้ถั่ว peanut นี่ไงข้างในเป็น peanut นี่พี่เบม ป๊อกกี้รสสาเก <laughs> เท่มากเลยราคาเท่าไหร่ครับ
900 เยน
ราคา900 เยนนะ ป๊อกกี้รสสาเกนี่แล้วก็เป็นบ๊วยแผ่นนะ
นี่คืออะไร
นี่ตรงนี้เป็นโซนป๊อกกี้หมดเลย
นี่อะไร
ป๊อกกี้ไงคะ
ไม่ด้านเนี่ย
มีรูปมินเนี่ยนด้วย
ด้านเนี่ย
ไหน อ๋อนี่ปาไม่รู้อะครับ
อันนี้ นี่รสอะไรอ่ะ
โหมีหลายรสเลยนะ นี่ก็มีมินเนี่ยนรสชาเขียว ดูอะไรกันครับ นี่มันแฮมครับ
แฮม
หมูแฮมทั้งหลายหุย นี่หมูสามชั้นหั่นนะ ไหนขอดูหน่อยครับ อ๋อนี่บ๊วยที่เราชอบกินกันนะ 1,690 เท่าไหร่อ่ะ 380 กรัม
1,800 อ่า
อ๋อถ้าราคานี่นะรวมภาษี 1,825โหแต่ห่อใหญ่แน่นอยู่นะ
อันนี้แน่นกว่า
น้ำหนักมันจะเยอะอยู่นะ นี่ตรงนี้โซนใบชาแล้วหมอมะ
ไหน
เนี่ยชาโน่นข้างในก็ชา พาไปดูชาหมาม่าจะเอาชาข้าวคั่วใช่ไหม
ใช่
ชาเขียวข้าวคั่วนี่ไงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ใช่อยากได้แบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้อีก
อืม
แบบไหนไม่รู้ หมดแล้วมีแค่นี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2ครับ อุ้ยลิฟต์ใหญ่มากดูหมาม่าได้ชามาเต็มตะกร้าเลย
เอาชั้น3ดีไหมชั้นสอง ชั้นสอง
นี่ชาอะไรครับหมาม่า
ชาข้าวคั่ว
ห่อเท่าไหร่อ่ะ
นี่มีภาษาไทยด้วยนะ
เมื่อกี้กับปาไม่ได้ดูนะ นี่ก็ชาข้าวคั่วนี่
ใช่ชาข้าวคั่ว มันจะได้ปิดไหมได้ลูก
นี่ก็ชา
ใช่
เยอะจังโอ้ซื้อมาเยอะจัง
น้ำฟรีตะกร้าไงชาลง
ข้างล่างนี้โอ้
มีบ๊วย
นี่เรามาชั้น2มันจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะ เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนี่จะมีพวกแปรงสีฟันแชมพูน้ำยาซักผ้าต่างๆ
นี่สเปรย์
นี่สเปรย์กำจัดแมลง มาดูแชมพูเหรอ
ฮะ
เฮ้ยสีเขาเหมือนของนีเวียเลยแต่ยี่ห้ออะไร ลูซิโด
นี่ของผู้ชายใช่ป่ะอ๋อนี่เขาสระแล้วจะเย็นสบาย
โอ้โหแชมพูญี่ปุ่นนะ
อ๋อนี่แชมพู
นี่เดี๋ยวป้าเอาลิปมันไปอันนึงครับ ปากแตกแล้วเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นหลายวัน ไปดูเลย โหนี่ที่
นี่ดู
แตะสิวเซียน นี่อะไรอ่ะที่โกนหนวดไม่ใช่ อะไรอ่ะที่ดึงขนจมูกหรือเปล่า อ๋อที่ดึงขนจมูกเหรอ โหม้วน ม้วนม้วนเข้าไปในรูแล้วก็ดึงกระชากออก <laughs> ใช่ป่ะ เนี่ยมันจะมีรอยหยักๆแทงทิ่มเข้าไปในรูจมูกแล้วก็ม้วนม้วนแล้วกระชากออกมาเลยนะ
ป๊าป๊าโฟมล้างหน้าป่ะ
ไหน นี่ของผู้ชายใช่ไหม เท่าไหร่อ่ะ
ของ
หามาจากไหนนี่หรอ
เนี่ย
250 เยน
ก็ฝั่งนี้ของผู้ชายก็น่าจะต้องเป็นผู้ชายสิ
275 เยน
แต่เขาฟองล้าง
นี่ตอนนี้เรามาอยู่ชั้น3แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของเครื่องใช้ในครัวนะ นี่มีกระติกน้ำมีมีด นี่มีเตาปิ้งย่างครับ นี่ตรงนี้มีเครื่องโกนหนวดด้วย
คืออะไรอ่ะนวด
นี่วัดความดัน โอ้ยนี่มาม่าใช้เปล่าเนี่ย
มาใช้ไปไหน
เครื่องมาร์กหน้า
เครื่องมัดหน้า มัด
<laughs> นี่ไดร์เป่าผมก็มี
เงื่อนมัด ไปกัน
นี่มาทางนี้ก่อนมาดูตรงนี้มีอะไร โหมีเครื่องใช้สำอางผู้หญิงแล้วโซนนี้ อ๋อโซนนี้เป็นโซนผู้หญิงนะชั้น3อันนี้เรามาอยู่ฝั่งโซนครัวแล้วครับ อันนี้โอ้นี่มันที่ปั่นลูก
ปั่นไงหรอ
ที่บดอะที่ปั่นน่ะใช้มือกดเหรอ อันนี้ใช้แบบใช้อัตโนมือ
ได้แบบเรือแบบอะไรหรอ
ใช่ นี่กระทะ
เหมือนไข่ นี่
เฮ้ยเขามีกระเป๋าเดินทางด้วยนะ
กระเป๋าเดินทางสวยไหม
เฮ้ยกระเป๋าเดินทางสวยนะแต่ราคาก็สูงอยู่นะ มีคิทแคทด้วยตรงนี้
ว่าเขียนไว้ไหนกัน
นี่ตรงนี้มีหม้ออัดด้วยครับ
อัศวิน
นี่เอาไว้อัด ให้ทำให้เนื้อตุ๋น
ให้ทำกับข้าวให้ทำกับข้าว
นิ่มๆเร็วๆนะ เอาวางดีๆเดี๋ยวโลนไม่เอาไม่เล่น
ทำไมเขาไม่ขายด้วย
ไปเร็ว
ทำไมเขาไม่ขายอ่ะ
ไม่เล่นนะเดี๋ยวหล่นแตกนี่ที่ชงชานะ ไป นี่ชามสวยนะนี่ดูอันนี้สวย นี่เป็นเซตนะ3อัน 498
นี่อะไรอ่ะ
พวกถ้วยชามถ้วยน้ำจิ้มอะไรพวกนั้นนะครับ
น้ำแดงน้ำจิ้มร้อนแดงน้ำจิ้ม
ไม่เสียงดัง
ไม่เสียงดู
พวกหนูนี่ป่วนจริงๆ
เรียกไวทีวี ซื้อดิ เอ้ยซื้อครับ
นี่ของเด็ก
ดู
<laughs> ระวังหล่น นี่ 2,000 กว่าเยนนะ
โอ้
นี่มีโซนกระติกน้ำนะ นี่วันนี้เราช้อปปิ้งกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ดูดิเยอะมากเลยนะจากตึกม่วงกี่ถุงเนี่ย
5
5 ถุงเลย
1 6น่ะ1 2 3 4 5 6ถุง
พี่ไก่กับหมอม้านี้แย่งกันช็อปเหรอไงโอ้ ป๊าป๊าไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ดูดิมีแต่หมาม้ากับพี่ไก่ช็อป นี่เราขนาดเรายังไม่ได้กลับนะ เรายังอยู่อีกกี่วัน อีก 4-5 วันเลยนะ <laughs> เรามายาวมากครับทริปนี้ แล้วดูซื้อของเดี๋ยวเราคงต้องใช้บริการขนส่งกระเป๋าไว้รอไว้ที่สนามบินบางส่วนก่อนมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้พวกเรา จะกลับไปที่พักแล้วนะนี่สถานี Ueno station เดี๋ยวกลับที่พักไปพักผ่อนแล้วดีกว่าเนาะโอเคครับ